แยกน้ำจิ้มนะคะ
ครับผม
<laughs> รู้แล้วนะ
ขายทุกวันครับกล้วยทอด
ขายทุกวันค่ะถ้าหยุดเวลามี
ทุกวันเนาะ
ธุระอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนี้แผ่นเท่าไหร่เนี่ย
25 บาท
25 บาท เดี๋ยวผมจะไปเขาเรียกอะไรทะเลบางปู
ที่ไหนนะ
ทะเลบางปู
อ๋อ ไปทางนู้นเพียบเลยอ่ะ
สุดยอดเลยเมื่อกี้โทรเช็คแล้ว
ตกไหม
ตกหนัก อุ้ยกล้วยทอด แบบนิ่มเนาะ
นี่มันเนี่ยแบบกล้วยสุกเลยค่ะ
ชอบแบบนิ่ม แล้วข้าวเม่าขายไง
ข้าวเม่า3 ชิ้น 25ลูกละ10 บาท
อ๋อ เอากล้วยอย่างเดียว
ได้ค่ะ
ชื่อร้านเจ๊อะไรครับ
พี่รัก
ฮะ
พี่รัก
พี่รักอ๋อร้านพี่รักเนาะ อยู่หน้า
รักใบของทอด
อืม อยู่หน้าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเจ๊โบ้
วันนี้แถมข้าวเม่าให้ลูก
พนมสารคามอุ้ยขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวที่แล้วก็มากินข้าวเม่าจำได้
<laughs> ครับผม อ่า
แล้วก็มีเต้าหู้อีก
ใช่ใช่ต้องพูดด้วย
Там 5 банкоматов подряд.